ความประทับใจนะคะจากผู้ที่ใช้นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดของ apco ค่ะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่ามังคุดเสริมฤทธิ์นะคะ ที่ช่วยให้ผู้ติดเชื้อค่ะ ได้บอกลา bye bye HIV โดยที่นวัตกรรมนะคะ ไม่ได้ช่วยเพียงแค่ผู้ติดเชื้อ HIV อย่างเดียว ผู้ที่เป็นเอดส์แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ bye bye HIV ได้เหมือนกันนะคะ
ของคุณลูกแก้วเนี่ยครับเป็นเพศหญิงอายุ29 ปี เป็นผู้ที่ bye bye HIV รายที่ 75 หลังใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด apco 7 เดือน ก็สามารถ bye bye HIV ได้เป็นลำดับที่ 38 ของกลุ่มที่ไม่เคยใช้ยามาก่อนครับ สุขภาพของคุณลูกแก้วก่อนใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด ทราบว่าติดเชื้อ HIV หลังจากตรวจเลือดก่อนทำผ่าตัดศัลยกรรมจมูกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ผลการตรวจเลือดพบว่า CD4 เท่ากับ 273 เปอร์เซ็นต์ CD4 เท่ากับ 16% ไวรัสโหลดอยู่ที่ 159,647 สุขภาพโดยรวมยังปกติจึงไม่ได้เข้ากระบวนการดูแล HIV เนื่องจากกังวลเรื่องผลข้างเคียงของยาครับ เดือนมีนา 2567 คุณลูกแก้วเริ่มใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด apco 12 แคปซูลต่อวันโดยไม่ใช้ยาอย่างอื่นเลยนะครับ ผลที่ได้เป็นดังนี้ครับ ก่อนใช้ CD4 อยู่ที่ 273 เปอร์เซ็นต์ CD4 อยู่ที่ 16% HIV ไวรัสโหลดอยู่ที่ 159,647 หลังใช้ 3 เดือน CD4 ขึ้นเป็น 485 เปอร์เซ็นต์ CD4 ขึ้นเป็น 24% ไวรัสโหลดลดลงเหลือ 47,830 หลังใช้ 5 เดือน CD4 ปรับขึ้นเป็น 523 เปอร์เซ็นต์ CD4 ปรับขึ้นเป็น 26% HIV ไวรัสโหลดลดลงเหลือ 12,249 หลังใช้ 7 เดือน CD4 ขึ้นเป็น 697% CD4 ขึ้นเป็น 32% ไวรัสโหลดลดลงตรวจไม่พบเดือนแรกนะครับ หลังใช้ 9 เดือน CD4 ยังคงขึ้นอยู่นะครับเป็น 773 เปอร์เซ็นต์ CD4 อยู่ที่ 33% ไวรัสโหลดตรวจไม่พบเชื้อตอนนี้เป็นเดือนที่ 3 ครับ สรุปนะครับ คุณลูกแก้ว bye bye HIV ได้สำเร็จภายในระยะเวลา 7 เดือนโดยไม่ใช้ยา และยังคงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเทียบเท่าคนปกติ และตรวจไม่พบเชื้อมาแล้วเป็นระยะเวลา 3 เดือนครับ
ครับ รายนี้นี่ ผมเชื่อว่าคุณลูกแก้ว คงติดเชื้อมา หลายเดือนแล้วล่ะ ไม่ใช่เพิ่งติดเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้น CD4 ถึงลงไปถึงที่ 16%
ครับ
เปอร์เซ็นต์ CD4 16% ส่วน CD4 273 ก็ยังไม่ได้เป็นเอดส์ยังเป็นแค่ติด
ครับ
HIV
ครับ
เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ใช้ยาเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงมันไม่มี แต่ไวรัสตั้ง1ล้านเท่าไหร่นะ
100,000ครับ
159,000
159,000
59,000 ครับ
160,000 นะครับ ก็จากการใช้อันนี้12แคปซูลไหม
12แคปซูลครับ
12แคปซูล1 2 3 4 เดือน6 เดือน
ครับ
ตรวจไม่เจอเลย นะครับแล้ว CD4 ก็ขึ้นไปเหมือนคนปกติ เปอร์เซ็นต์ CD4 ก็ปกติเพราะฉะนั้นชัดเจน bye bye HIV ไปแล้วไปเลยไม่ต้องกลับมาเนาะ แล้วก็ค่อยๆหยุดใช้ bye bye HIV ได้ลดลงช้าๆนะครับ
ครับ
ลดลงทีละ2แคปซูล3แคปซูลต่อเดือน จนกระทั่งในที่สุดคงจะหยุดหมดก็ได้ แต่หลายคนก็บอกไม่อยากจะหยุดอะ
ครับ
อยากจะมีภูมิคุ้มกันไว้ก็เลยคงไว้เหลือ2เม็ด3เม็ดต่อวันก็ได้ครับ นี่ก็ยินดีด้วยครับคุณลูกแก้วครับ